แซ่บบลามิน
แซ่บ
แซ่บ
ขี้มูกไม่แซ่บ
คือเป็นหวัด เป็นหวัด กินของเผ็ดๆแซ่บ
У меня не получается.
ๆตักตัก ไปสิ
Вода.
ฮะไว้ใส่
Вода.
เตี๋ยเตี๋ยมา โอ้ยกัดมือคน อยากกินแต่ว่าไม่อยากจับ อยากกินแล้วไม่อยากจับ หัวกับแมงงตาแดด <laughs> โอ้แดดไหม แดดไหมคะพี่น้อง โน่นสวนพี่น้องอะตุดไปเล่นเนาะค่ะ อืม ซอยก่อน ผู้ผู้แม่ยางเฝ้าลูกค่ะ ลามินกลับมา <laughs> เอาประยศเอาประยศเอาประยศ <laughs> แม่แม่บอกว่าอย่าไปปโนกาเอาประยศอะปากวุ้งเลย <laughs> มันตกใจ <laughs> มันลงไปคักนะ โอ้ยเด็กหน่อยว่าหนาวเนาะ เดี๋ยวจังน้อยยังอ่อนนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยี่สิบสององศาเนาะค่ะ บรรยากาศแดดออกแต่ว่าไม่ลมเนาะค่ะ กับพ่อหนาวหนาว หนาวป่ะลูก โอ้น้ำเย็นครับอืม น้ำเย็นอยู่ดิค่ะ น้ำเย็นนี่ลูกโอ้เนี่ย เย็นคือน้ำอยู่ในนั่นตู้เย็นนะคะที่เขาใส่ขวดโคกเราใส่ใส่ตู้เย็นเนาะค่ะ กินแล้วชื่นใจโอ้ยอันนี้แต่ว่าหนาวนะคะ <laughs> แต่ว่าร้อนๆกินน้ำมันนั่นนั่นก็น้ำแช่ตู้เย็นเนาะชื่นใจเนาะบัดอันนี้ อยู่รัสเซียมันหนาวเนาะค่ะ น้องอาตุดมักฝนเทลงมาเทลงมาเนาะค่ะอันนั้นเพิ่นอยากไปเล่นขี้ตมเนาะค่ะถ้าได้กลับไทยก็สิพาไปเล่นดกกาดำนานะคะเพิ่นอยากเล่นน้ำขี้ตมไหมค่ะ <laughs> มวลของนางเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยลูกมีความสุขยายก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง เออเพิ่นอยากเล่นน้ำจังซี่เนาะ ให้เล่นอยู่ตื้นๆอยู่ฟังๆเนาะค่ะเพิ่นก็มีอันนั้นนี่เพิ่นกันไว้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าให้เด็กน้อยลงไปค่ะ เพิ่นย่างมาพ้อหมู่เพิ่น อืม คู่ขา เล่น
А давай мы выкопаем яму.
อันนี้จะโรง พยาบาล
А давай мы сделаем свой бассейн.
กระเจี๊ยบป้าป่าไหนกระเจี๊ยบ
У меня есть.
นู่นเด้อ
А давай мы бассейн сделаем. Мама, где рыба?
ฮะเรบานู่นน้ำชาลาเวงนู่นนะ แหละไม่พูดละ น้องอาตุดแลนไปแลนมาเนาะค่ะบัดน้องเพิ่นมาเล่นนู่น ต้องผักเล็ดบิกินี่ไหม เอาสีแดงเหรอ
เออ
ก็จะมีเรือพายนะคะคอยดูเด็กจมน้ำนะคะ เป็นผู้ใหญ่คอยดูเด็กนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นรายวันนะคะถ้าใครมาเฝ้าหรือว่านั่งคอยสอด เอ่อมองว่าเด็กคนไหนตกน้ำนะคะ เลยบ่าไปแล้วลูกปลาไปแล้ว มันไปลึกๆแล้วลูก มันลงไปข้าง ลึกๆอะลงไปลึกแล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาหาตัวดาตัวจับกินเลย <laughs> คนมีบ้านแถวนี้ ก็จะดีหน่อยนะคะในช่วง summer แต่ช่วง snow ก็เหมือนคนเดียวตัวคนเดียวบ้านหลังเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงหน้าร้อนหน้า summer ก็จะดีไปอย่างนะคะคือว่าบรรยากาศดีอะไรก็ดีไปหมดค่ะดูเอ่อมัน ยังไงล่ะคะคือเปิดหูเปิดตามากเลยใช่ไหมคะ <coughs> น้องอาตุกก็ได้เล่นสมใจเลยค่ะ <laughs> ลูกชายมีความสุขยายก็มีความสุขค่ะ เอ้าลามินไปไหนเนาะนู่นนู่นนู่นสกูตเตอร์ นู่นพี่น้องลามินไปไหนเนาะนี่เนาะ คือบ่เห็นจะบอกเนาะไปซื้อของกินมั้งนั่นนะ ตอนนี้ก็มากับพี่สาวลามินแล้วก็พี่เขยนะคะ แต่น้องไอนุช ไม่เล่นน้ำนะคะไม่เหยียบทรายด้วย <laughs> คือกลัวค่ะ ก็ไปเล่นตรงนู้นนะคะ <laughs> สองคน อืม แล้วก็ เลยบามาไปถึงป่ามาไป อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะหรือว่าร้านข้าวนะคะ อาหารนั่งกินชมวิวไปด้วย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ เพิ่นได้เล่นแล้วเพิ่นไม่อยากจะสนใจปันใด เด็กหน่อยเนาะค่ะ โอ้ เอ้ย ลืมโตลืมโต โอ้ยคนหน่อยนี่ลืมนะลืมนะ <laughs> วันนี้อาบทรายมากก่อน <laughs> อาบทรายแล้วมาลงน้ำอืมผู้สาวผู้สาวงามค่ะค่ะ เสื้อดำเนาะค่ะ เสื้อดำสวยมากเลยนะ น่ารัก
Самого самоиган.
อืมเดี๋ยวเจ้าลูกเออเพิ่นว่าอยากมีเด็กน้อยเล่นนำอะนะไปหาหมู่กัน หาหมู่ง่ายง่ายน้องอาตุดนี่ ไปแล้วได้หมู่แล้ว
Сейчас, наверное, опять тут бренчать буду.
กินข้าว กินข้าว กินข้าวแซ่บบ่ลามิน
แซ่บ
แซ่บ
แบบขี้มั่วไม่แซ่บ
อืมถึงเป็นหวัด เป็นหวัด กินของเผ็ดๆแซ่บๆอันนี้ก็กินนี่นี่ปากกาซี่
М?
โอ้
Э, у меня не получается это взять.
อืม อืม Так, так. Spicy. โอ้บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีดี
Вода.
ฮะไว้ใส่
Где сюда вода? Мы
เตี๋ย
пошли.
เตี๋ยมาได้ไว้ เอาไปใส่ยังอยู่เอาเอาเอา <laughs> เดี๋ยวจะดากดำเฮ้อครับอืมหม่องนี้วิวบรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้องไปเข้าไปเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนเนาะค่ะ รามินว่ามื้อก่อนบ่งาม ตอนนี้งามคักงามแน่นี่ค่ะ บรรยากาศ อยู่ไกลๆบ้านเนาะค่ะ อืมอันนี้ก็สิเป็นผับเป็นบาร์เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเอ่อให้คนเดินเล่นเนาะค่ะ คนอยู่บ้านแถวนี้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาก็สิอยู่ตึกแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้อง เป็นบ้านเป็นห้องจั่งซี้แหมค่ะเห็นบ่ค่ะ อันข้างในก็สิใหญ่คักเดะค่ะ พี่น้องถ้าเข้าไป เออเรือนรามินก็สิเป็นแบบนี้ค่ะใหญ่แบบนี้นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะหม้องนี้ก็โอ้ยงามคักให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะงามหูงามตาสะดวกสบายนั่นก็จะเป็นโรงเรียนน้อยเนาะค่ะอืมดีคักดีต่อใจเนาะค่ะอืมเห็นบ่ค่ะคนก็สิมาย่างเล่นย่างเลาะพาเด็กน้อยเลาะมันค่ะบ่ต้องระวังรถบ่ต้องระวังนี่เลยค่ะพี่น้องคะคือสำบายใจแค่ระวังเด็กน้อยอั่นขับสกูตเตอร์แรงเนาะค่ะอ่าผู้มีเด็กน้อยหนึ่งขวบสองขวบก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องโอ้ตอนนี้ก็งามค่ะนี่ค่ะเป็นโรงเรียนเนาะค่ะโรงเรียนน้อยอนุบาล
What else problem?
มหนึ่งมสองมสามมหนึ่ง
Okay, one time. Go home now. Now without the problem.
อืมอืมก็จะเป็นเด็กน้อยเอาลูกเขาชูอีไก่แต่คือบ่ให้น้องอีไก่นี่หมองมันเคยอีไก่อืมอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนน้อยเนาะค่ะเอาตุ๊จุใส่เอาตุ๊เอาตุ๊จุใส่เอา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 ตุ๊จุใส่เนาะเอาตุ๊จุใส่เนาะเจ๊เอาตกตกตกได้บ่เนาะได้บ่ได้บ่บ่ได้ <laughs> บ่ได้ลมพร้อม
И вот так вот показываешь. Хопа, курица.
แล้วแต่กุริซาอันนี้
Курица.
Будешь?
หมูนะคะอันนี้หมูบาร์บีคิวหมูอันนี้บาร์บีคิวกุริซา
Будешь, Артур? Вот, видишь, Артур хочет.
ลามินเมาสามขวดค่ะ
Она еще горячая, надо ждать.
ลามินเพิ่ นเหมือน
Не горячий, Артур?
เพิ่นกินสามขวดเพิ่นได้อยากเนาะค่ะยากบ่อยากพอกินส้มตำไปแล้วว่าแม่นส้มตำตำแตงใส่ข้าวปุ้นตำแตงใส่ข้าวปุ้นไปแล้วน้องอาตุก็บ่ค่อยอยากอยากแต่ผู้นี่ล่ะค่ะ <laughs> ให้เพิ่นกินอืมคนมากินก็กินก็บรรยากาศค่ะดชอแซ่บบ่ล่ะมั้ยฮ้อนนะลูกให้กัดหลายเด้อแซ่บบ่กัดอีกเฮ้ยแซ่บเด้อลูกโอ้ยแม่อยากกินแต่ส้มตำน่ะลูกเอ้ย
Смотри, куда садишься, Артур.
เออ
Я так посадил.
อืมป้าป้าอย่าเฮ็ดป้าป้าเว้าดีๆอย่าให้อย่าให้เว้ากันดีๆเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงอย่าอ้าปากอย่าอ้าปาก
Mengluk meng. Mengluk meng.
อย่าเถียงฮะ
Ah,
อื
Наимши Алина.
อาลีน่า อาลีน่า เซ็ตมองต้องพี่น้องคะมึงแขนย่านเนาะค่ะ โอ้ยนึกว่าสิบ่เกิดก็เกิด แต่ว่านี่เซ็ตแล้วค่ะ เห็นไหมเป็นตุ่มแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อืมสิเป็นตุ่มแบบนี้เนาะค่ะ เป็นคนแพ้แบบนี้ค่ะอันนี้จังว่าก็สิขึ้นเป็นปานเลยค่ะ นี่แหละ ขนาดใส่อยู่ดิค่ะพี่น้อง แต่ว่าแดดเขาไม่ได้แขนเลยคือเก่าอืม อืมนี่ค่ะแขนเก็บ
<laughs>
สุดท้ายพ่อกับแม่งงตาแตก <laughs> นี่ โอ้ย บัดสินอนก็นอนจั่งซี้เนาะ ลามินไปนอนละ <laughs> บาดเพิ่นสินอนไหมคะอืมเป็นแต่เหลือโตนอะก็สิเมื่อยแดดเนาะเล่นเมื่อยเล่นน้ำเมื่อย <laughs> เป็นแต่เหลือโตน มามาท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ